สวัสดีครับ เรื่องเล่าเรื่องดวงนะครับ คลิปนี้เป็นเรื่องดวงของคนลัคนาราศีสิงห์นะครับ เป็นภาพรวมดวงชะตาในช่วงเดือนกรกฎาคม สองห้าหกสี่ นี้นี่เองนะครับ เดี๋ยวนี้ครับโอ้โหดาวย้ายอุตลุดทีเดียวเลยนะครับ ก็ถามว่าส่งผลให้กับคนสิงห์ดีไหมก็ต้องบอกว่าดีกว่าเดือนมิถุนายนแน่นอนครับ เพียงแต่จะดีมากดีน้อยก็เดี๋ยวไปฟังกันดูนะครับ ก่อนอื่นครับ ใครที่ไม่เคยผูกดวง search Google สักนิดนึงนะครับ ผูกดวงใส่วันเดือนปีที่สำคัญที่สุดจริงๆเลยนะครับ มันคือเวลาเกิดหรือเวลาตกฟากนั่นเองครับ จะทำให้เราทราบว่าเราเป็นคนลัคนาสถิตราศีสิงห์หรือเปล่านะครับ แท้จริงแล้วหนึ่งวันเนี่ยมันจะมีสิบสองราศีนะครับ อยู่ที่ลัคนาใครไปตกอยู่ตรงไหนตามเวลาตกฟากหรือเวลาเกิดนั่นเองนะครับ ดูแบบเนี้ยดูเป็น guideline ได้จริงๆจังๆเลยนะครับ แล้วในนั้นครับคนที่เขามีจิตศรัทธาเขียนเว็บผูกดวงขึ้นมาเนี่ยครับเขาก็มักจะใส่ตารางทักษะให้ด้วยนะครับทำให้ทราบว่าคนสิงห์ปีเนี้ยไอที่จะต้องเปลี่ยนเนี่ยทิศทางมันดีหรือจริงๆแล้วเปลี่ยนแล้วทีเนี้ยมันโอ้โหยิ่งตกระกำลำบากเลยก็ว่ากันไปเช่นนะครับ ถ้าปีนี้นะครับราหูใครจรเป็นกาลีซะแล้วนะครับ เรื่องการงานที่ท่านวุ่นวายเปลี่ยนแปลงอยู่เนี่ยโอ้โหท่านจะเหนื่อยหนักทีเดียวเลยนะครับ อาจจะทำปัญหาทำให้ท่านเดือดร้อนได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ แต่เป็นส่วนน้อยครับ ส่วนใหญ่เนี่ยคนสิงห์อย่างไรก็แล้วแต่นะครับ ดาวพฤหัสที่เล็งลัคนาท่านเนี่ยจะช่วยค้ำชีวิตของท่านให้เจอสิ่งดีๆนะครับ เช่น การเปลี่ยนแปลงจะเป็นไปอย่างดีนะครับ แต่กว่าจะเห็นผลจริงๆจังๆเนี่ยก็ต้องปลายปลายปีสักนิดหนึ่งนะครับ เอาละครับ เกริ่นมานานแล้วเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับ ก็ขอเริ่มกันที่การงานก่อนเลยแล้วกันนะครับ เดือนที่ผ่านมาครับ คนสิงห์เนี่ยการงานมีเรื่องต้องจัดการเยอะทีเดียวครับ รวมไปถึงเรื่อง เอ่อเงินเงินทองทองด้วยนะครับ หลายๆคนทำกิจการเองเอาเงินไปลงทุนบางคนมีปากมีเสียงนะครับ มีปัญหาครับต้องไปถกประชุมแล้วก็โดนด่าโดนตำหนิอะไรเงี้ยถกกันเยอะทีเดียวครับ เรื่องงานนะครับ หลายๆคนก็เปลี่ยนงานแล้วนะครับ อันนี้อยู่กับพื้นดวงจริงๆว่าใครมีดาวอะไรตั้งรับอยู่ในพื้นดวงนะครับ แต่ภาพรวมเนี่ยคนสิงห์วุ่นวายแน่ๆครับ เรื่องงานเรื่องความรักนะครับ เออ ทีเนี้ย งานนะครับสำหรับคนที่ทำงานประจำอยู่ก็ต้องบอกแบบนี้ครับว่าดีขึ้นเยอะตั้งแต่ต้นเดือนทีเดียวเลยนะครับ คนสิงห์ครับ โดยเฉพาะคนที่ทำกิจการส่วนตัวนะครับ หรือเป็นเซลล์นะครับ ในหน้าอะไรต่างๆเนี่ยต้นเดือนกรกฎาคมครับ มีเกณฑ์ได้ทำสัญญิงสัญญาอะไรเลยนะครับ อาจจะเริ่มดีลมาตั้งแต่เดือนที่แล้วก็ได้นะครับ จะได้ทำสัญญาในเดือนกรกฎาคมนี้นี่เองนะครับ อืม เห็นไหมครับเป็นเรื่องที่ดีรวมไปถึงเน้นๆเลยนะครับถ้าใครทำสัญญาเกี่ยวกับบ้านรถอสังหาที่ดินอะไรพวกนี้นะครับท่านก็จะได้นะครับแล้วประสบความสำเร็จ ทำให้ งานที่ท่านดีลไว้นะครับออกไปหาสตุ้งสตางค์เนี่ย ถือว่า ในเดือนนี้แหละครับเดือนกรกฎาคมท่านได้สตางค์แน่นอนนะครับมีการเซ็นสัญญาอะไรเกิดขึ้นความสำเร็จในเรื่องการงานนะครับ ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับใครที่ตกงานอยู่ จริงๆท่านมีเกณฑ์จะได้งานแรงๆเนี่ยคือเดือนนี้นะครับสำหรับคนที่ตกงานอยู่ท่านมีสิทธิ์ที่จะได้งานหรือไม่ก็เซ็นสัญญาไว้ก่อนเริ่มงานเดือนหน้าอะไรก็ว่าไปนะครับแต่ทีเนี้ยเดือนที่ผ่านมาเนี่ยมันอยู่กับพื้นดวงจริงนะครับอาจารย์ถึงบอกได้แค่ภาพรวมคร่าวๆว่า เดือนที่ผ่านมาถ้าดาวใครตั้งรับไม่ดีเนี่ยท่านตกงานนะครับส่วนถ้าใครที่พอไปได้เนี่ยท่านเปลี่ยนงานนะครับหรือบางคนเปลี่ยนมาแล้วแล้วมามีเรื่องจัดการเอาเดือนที่แล้วแต่เอาเป็นว่าเดือนกรกฎาคมเนี่ยดีขึ้นเยอะแน่ๆครับทุกสิ่งทุกอย่างเริ่มลงตัวเกณฑ์ปัญหาเรื่องการเงินจะหมดไปใครที่เดือนที่แล้วการเงินไม่พอนะครับหลายๆคนทำกิจการส่วนตัวเองนะครับ อันนี้สำหรับกรณีเจ้าของกิจการหรือคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะครับเดือนที่แล้วการเงินไม่พอเดือนนี้จะหาสตางค์ได้นะครับเช่นอาจจะเอาบ้านเอารถนะครับจัดการเป็นออฟฟิศแก้ปัญหาเรื่องสภาพคล่องไม่พอนะครับหรือคนที่เอาบ้านไปเข้าเอารถไปเข้าเดือนนี้ก็จะได้ทำสัญญานะครับอยู่ในครึ่งเดือนแรกเลยนะครับมาเร็วทีเดียวแล้วท่านก็เตรียมรับสตุ้งสตางค์กรกฎาเนี่ยจัดเป็นเดือนที่ดีทั้งในเรื่องการงานเลยนะครับ หลายๆภาคส่วนผู้หลักผู้ใหญ่นะครับต่อให้ก่อนหน้านี้เขาอาจจะเคยขัดแย้งไม่ค่อยถูกกับท่านแต่ในเดือนนี้เขาก็จะ ชิวๆนะครับแต่ถ้าใครพื้นดวงพฤหัสเดิมดีนะครับดาวเจ้าเรือนการงานดีเนี่ย เดือนนี้ผู้หลักผู้ใหญ่ก็ถือว่าให้คุณสนับสนุนผลักดันท่านดีทีเดียวสรุปคร่าวๆว่าการงานของท่านเดือนนี้ขยับตัวดีขึ้นไม่ว่าจะพนักงานประจำนะครับคนที่ทำงานออฟฟิศคนที่ตกงานอยู่อย่ารีรอนะครับจังหวะดีๆ ครึ่งเดือนแรกของกรกฎาคมตั้งแต่ต้นเดือนเลยครับ รีบเลยนะครับรีบยื่นใบสมัครยื่นเรซูเม่ไปเกณฑ์มันยังไม่ใช่ว่าท่านอาจจะได้งานเลยนะครับเขาอาจจะขออ่ารับไว้ก่อนนะครับแล้วเริ่มงานเดือนหน้าอะไรก็ว่าไปแต่เห็นไหมครับทิศทางทั้งหมดค่อนข้างดีจริงๆครับอืม ก็สอดคล้องกันนะครับที่อาจารย์บอกการเงินการทองเนี่ยตั้งแต่ต้นเดือนกรกฎาเนี่ย คนสิงห์ที่รายจ่ายอาจจะเยอะๆหน่อยนะครับตั้งแต่เดือนมิถุนาที่ผ่านมานะครับมีปัญหาอะไรก็ตามนะครับ เดือนนี้ครับรายรับของท่านดีทีเดียวคนที่เตรียมเอาบ้านเอารถไปเข้านะครับคนที่เตรียมการจะซื้อบ้านซื้อรถนะครับ ท่านก็มีสิทธิ์ได้นะครับราหูที่อยู่ในภพกัมมะเนี่ยถ้าหากพื้นดวงใครการงานดาวเจ้าเรือนการงานแข็งแกร่งนะครับเกี่ยวกับภพการงานเนี่ยแข็งแกร่งอยู่แล้วเนี่ยมันก็จะเพี้ยนไปในส่วนของพันธุหรือที่อยู่อาศัยนะครับหลายๆคนก็อาจจะเปลี่ยนบ้านยกย้ายที่อยู่นะครับเปลี่ยนรถเอาบ้านไปเข้าเอารถไปเข้าเนี่ยเดือนนี้แหละครับที่จะประสบความสำเร็จจานยินดีด้วยจริงๆครับอืมนะฮะ เพียงแต่เพียงแต่แบบนี้นะครับ ครึ่งเดือนหลังไปเนี่ยคนสิงห์อาจจะขาดความเชื่อมั่นไปในหลายๆเรื่องนะครับก็ขอให้ตั้งสติให้ดีนะครับครึ่งเดือนแรกเนี่ยเหมือนทิศทางเอาละปัญหาต่างๆมันแก้ได้หมดเลยนะครับไม่ว่าจะเรื่องการงานรวมไปถึงการเงินด้วยนะครับแต่พอครึ่งเดือนหลังเนี่ยคนสิงห์อาจมีเรื่องที่ พูดไม่ออกบอกไม่ถูกนะครับอึดอัดนะครับอึดอัดเอ๊ะจะยังไงดีอะไรมันจะได้ไหมนะหรือมันจะดีไหมนะอะไรก็แล้วแต่นะครับกดดันขอบอกแบบนี้นะครับคุณสิงห์ไม่ต้องกดดันไปนะครับกรกฎาสิงหากันยาในตัวท่านไม่เป็นไรนะครับให้ระวังควบคุมอารมณ์ความคิดจิตใจของท่านแค่นั้นเองครับพื้นดวงท่านไม่ได้เป็นไรนะครับโดยเฉพาะในปีนี้เดี๋ยวยิ่งปลายปีไปต่อต้นปีหน้าเนี่ยอันนั้นนะครับค่อนข้างดีจริงๆทีนี้มาว่ากันต่อเรื่องการเงินนะครับเกณฑ์โชคลาภของท่านยังมีอยู่นะครับโดยเฉพาะพฤหัสที่เล็งลัคนาบวกกับในเดือนกรกฎานี้นะครับอังคารศุกร์นะโอ้โหบวกกับดาวเกตด้วยนะครับกลุ่มลัคนาของท่านเล็งเข้าใส่ดาวพฤหัสนั่นเอง แล้วพุธนะครับดาวพุธดาวเจ้าเรือนการเงินถือว่าเดินดีมีกำลังแล้วนะครับ คนสิงห์มีเกณฑ์ได้โชคลาภนะครับไม่ว่าจากที่ไปดิวมาอย่างที่อาจารย์บอกนะครับโชคลาภจากการงานก็ได้นะครับพวกเซลล์พวกอสังหาโชคลาภจากครอบครัวบ้านรถที่อยู่อาศัยอะไรก็แล้วแต่รวมไปถึงแม้แต่เพื่อนฝูงนะครับใครมีเกณฑ์ยืมสตางค์เพื่อนนะครับที่แบบแอบแอบ ติดต่อกันนะครับติดต่อกันว่า เธอมีสตางค์ไหมฉันขอยืมหน่อยอะไรเงี้ยเป็นการดีลกันแบบลับๆอ่ะก็จะสำเร็จด้วยนะครับเพื่อนฝูง คนในครอบครัวให้ยืมสตางค์นะครับ อันนี้สำหรับคนที่พื้นดวงการเงินไม่ค่อยแข็งนะครับไม่ค่อยแข็งแต่คนที่พื้นดวงการเงินแข็งอยู่แล้วเนี่ยอันนั้นเขาก็จะค่อนข้างดีอยู่แล้วนะครับแล้วเดือนนี้ก็จะยิ่งดียิ่งขึ้น โดยเฉพาะโชคลาภทางการเสี่ยงด้วยนะครับดาวเจ้าเรือนปุตตะคือดาวพฤหัสแม้จะเริ่มเดินถอยหลังแล้วนะครับ แต่พฤหัสเองก็ยังเล็งลัคนาอยู่นะครับดาวเจ้าเรือนการเงินดาวพุธเนี่ยเดินดีนะครับเดินดีทีเดียวมีกำลังกำลีกำลังมาก อังคารศุกร์ที่กุมลัคนาอีกนั่นบ่งบอกว่าท่านมีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จมีโชคนะครับสามารถซื้อลอตเตอรี่ติดไว้ไว้ได้นะครับหนึ่งใบสองใบอะไรก็แล้วแต่นะครับเลขนำโชคของท่านมักจะเป็นเลขที่มาจาก ครอบครัวนะครับบ้านรถอสังหาประมาณนี้นะครับหรือเลขเกี่ยวกับผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านก็ได้นะครับ ต้องบอกแบบนี้นะครับว่า โชคลาภทางการเสี่ยงอย่างหวยเนี่ยมันคือหนึ่งในเครื่องมือของคำว่าโชคลาภนะครับเห็นไหมครับอยู่ดีๆเพื่อนฝูงเอาตังมาให้อยู่ดีๆญาติผู้ใหญ่ถูกหวยแบ่งเงินมาให้ใช้อันนี้ก็คือโชคลาภนะครับมันอยู่กับพื้นดวงแต่ละท่านจริงๆนะครับอย่างเช่น ต่อให้พื้นดวงท่านแย่ยังไงนะครับเดือนนี้เกณฑ์โชคลาภของท่านทางการเสี่ยงอย่างนี้นะครับหรือมีสิ่งดีๆเข้ามาเนี่ยอาจารย์ให้สูงถึง สามสิบ สี่สิบ อาจจะเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทีเดียวนั่นหมายความว่าท่านจะมีสิ่งดีๆเข้ามาในเรื่องการเงินการทองโชคลาภความรู้สึกยิ้มแย้มแจ่มใสอารมณ์ดีแน่นอนครับนะฮะ ต่อมาครับเลขที่ท่านสามารถที่จะเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภได้นะครับงวดนี้จะให้ซื้อได้ถึงสองคู่ทีเดียวเลยนะครับถ้าดวงกลางดีน้อยหน่อยอาจารย์ให้ซื้อคู่หนึ่งดวงไม่มีอาจารย์จะบอกว่าให้เก็บสตางค์ไว้นะครับคนสิงห์นี่ซื้อได้สองคู่เลยนะครับเพียงแต่ นอกจากเลขเหล่านั้นแล้วนะครับ เลขที่จะส่งคุณดีๆให้กับคนสิงห์ในเดือนนี้นะครับคือเลขสี่นะครับเลขสี่ ดาวพุธนั่นเองครับเกี่ยวกับการเงินของคนสิงห์เดือนนี้เดินดีทีเดียวนะครับส่วนที่สองเนี่ยเลขที่จะส่งคุณดีๆให้กับคนสิงห์คือเลขสามและเลขหกนะครับที่กลุ่มลัคนาท่านอยู่นั่นเองนะครับ แต่ณปัจจุบันนะ เกตนะครับดาวเกตเนี่ยที่ย้ายเข้ามา ทับลัคนาของท่านเนี่ยส่งผลทำให้ท่านฝันแม่นนะครับอาจจะมีโชคมีลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรแปลกๆนะครับหรือเซนส์ตัวเองเนี่ยแหละครับหลายๆเรื่องเห็นไหมครับโอกาสมีโชคมีลาภมีหลายภาคส่วนทีเดียวซึ่งอันนี้บอกไม่ได้เพราะไม่เห็นพื้นดวงนะครับ อย่างว่า เกตเดิมใครอยู่ที่ไหนอังคารเดิมใครอยู่ตรงไหนศุกร์เดิมอยู่ตรงไหนถึงบอกว่าไปตั้งดวงมาดูก่อนนะครับใครไม่เคยผูกดวงเนี่ยเดี๋ยวนี้ผูกดวงง่ายครับเขามีเว็บไซต์ให้นะครับคนมีจิตศรัทธาจิตใจดีเขาตั้งไว้ให้แล้วลองไปผูกดูนะครับเราจะเห็นดาวตั้งรับในชะตาตัวเอง ต่อมาครับ เรื่องความรักกันบ้างอันนี้ก็เป็นอีกจุดไฮไลท์หนึ่งทีเดียวนะครับคนสิงห์เนี่ย ถามว่า เกณฑ์เจอคู่เนี่ยมันแรงจริงๆนะครับแรงจริงๆโดยเฉพาะจากนี้ไปนะครับเดือนหน้าด้วยเนี่ยตอนนี้อาจจะไปเจอใครถูกใจมาแล้วนะครับสำหรับคนโสด ที่ในเดือนกรกฎาคมเนี่ยครับพออังคารศุกร์บวกกับเกตนะครับทับลัคนาท่านเนี่ยท่านจะมีเสน่ห์นะครับเรื่องความรักเข้าหาตัวเต็มที่เลยนะครับพฤหัสเองก็ยังเล็งลัคนาของท่านอยู่นะครับ เพียงแต่คนโสดเนี่ยจะออกรูปนี้ครับมีเกณฑ์เจอคนถูกใจแต่พอผ่านๆไปคุยๆไปตัวท่านเองเนี่ยแหละครับที่ไม่มั่นใจนะครับเอ๊ะมันจะ กลับกลายเป็นเหมือนอดีตที่ผ่านมาไหมนะครับหรือมันจะดีไหมเขาคนนี้จะดีไหมตัวท่านเองอาจจะยังไม่มีความมั่นใจอะไร ก็ขอให้นิ่งๆไปก่อนนะครับเดือนหน้าตัวท่านจะมีความมั่นใจอกมั่นใจดีขึ้นสูงทีเดียวเลยครับรอดาวอาทิตย์เข้ามาเป็นเกษตรที่ลัคนาของท่านในเดือนสิงหาคมก่อนนะครับ ค่อยตัดสินใจ ชีวิตคนเราเกิดมาเพื่อความสุขนะครับเดือนนี้อังคารศุกร์เนี่ย ทับลัคนาของท่านเล็งเข้าใส่พฤหัสด้วยท่านสามารถมีรอยยิ้มสนุกสนานได้นะครับเกี่ยวกับเพื่อนฝูงนะครับความรักใครเข้ามาคุยๆก็ถ้าท่านมองแล้วพิจารณาว่าเขาเป็นคนดีท่านก็พออกพอใจเขาก็ลองคุยๆไปได้นะครับเราก็ไปตัดสินใจเรื่องดวงความรักมันก็อยู่กับพื้นดวงชะตาแต่ละท่านด้วยนะครับเพียงแต่คนโสดเนี่ยจังหวะนี้มันเป็นจังหวะที่ดี ที่ว่าความรักมักจะเข้าหานะครับหรือถ้าหากใครที่ไม่ได้สนใจเรื่องความรักเนี่ยเดือนนี้จะมีเพื่อนฝูงเข้ามานะครับเอาเรื่องสนุกสนานสิ่งดีๆมาให้ท่านเพียงแต่ตัวท่านจะไม่มั่นใจก็ออกรูปนี้นะครับส่วนคนมีคู่อยู่แล้วเนี่ยเดือนนี้โอ้โหหวานชื่นทีเดียวนะครับเพียงแต่ตัวท่านเองเนี่ย อาจจะมีเรื่องวิตกกังวลนะครับยังตัดสินใจอะไรไม่ได้อาจจะเป็นเรื่องงานก็ได้นะครับเรื่องอะไรก็ได้แล้วแต่ว่าอาทิตย์เดิมใครอยู่ตรงไหน เอาเป็นว่าท่านยังมีความ ไม่มั่นใจนะครับวิตกหรือแอบเหนื่อยประมาณนี้นะครับแต่พอท่านคุยกับคนรักเนี่ยท่านก็จะยิ้มดูอารมณ์ดีทำให้คู่ครองของท่านเนี่ย ก็แฮปปี้ไปด้วยนะครับตัวท่านเองก็ถือว่ามีความสุขระดับหนึ่งเพราะฉะนั้นเรื่องความรักจัดเป็นเกณฑ์ดีๆของคนสิงห์นะครับความรักการการงานโอเคเกือบหมดรอบด้านเลยนะครับถ้าเทียบกับเดือนมิถุนาที่ผ่านมาดีกว่าเยอะทีเดียวนะครับ สีนะครับสีที่จะส่งเสริมเพิ่มคุณนะครับให้กับคนสิงห์นะครับคือสีเขียวนะครับสีเขียวกับสีฟ้านะครับสีฟ้าของดาวศุกร์นั่นเองสีเขียวของดาวเองนะครับสีเขียวจะส่งเสริมในเรื่องของโชคลาภการเงินการทองนะครับสีฟ้า ก็จะส่งเสริมในเรื่องของการเข้าสังคมออกไปนะครับจะได้รับการตอบรับที่ดีนะครับไปติดต่อพบปะใครนะครับ สีเขียวเนี่ยนอกจากการเงินการทองแล้วเป็นเรื่องของความสำเร็จด้วยนะครับสองสีก็จะให้คุณในเดือนกรกฎาคมนี้นะครับบอกแบบนี้นะครับพวกสีศาสตร์ตัวเลขต่างๆเสริมดวงได้แค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ เวลาดีก็ให้มันดีขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ ประมาณนี้นะครับดวงจริงๆแท้จริงแล้วนะครับที่จะกำหนดว่าอะไรจะดีจะร้ายอยู่ที่ดาวจรดาวจรบอกถึงจังหวะที่จะต้องรับบุญรับกรรมนะครับคนที่บุญเด่นกรรมชัด นะครับไม่ว่าจะบุญชัดหรือกรรมชัดเนี่ยตั้งดวงมาจะเห็นเลยนะครับมันจะมีดาวตั้งรับของแต่ละคนอยู่นะครับ ซึ่งจะไม่เหมือนกันนะครับแต่เอาเป็นว่า ก็ถือว่าเสริมได้แล้วครับนะฮะสีเขียวนะครับสีฟ้าในเดือนกรกฎาคมเลขก็จะเป็นเลขสี่กับเลขหกนั่นเองนะครับเอาละครับก็ประมาณนี้นะครับขอให้คุณสิงห์เดือนนี้นะครับอย่าไปจิตตกมากนะครับสู้ๆฟิตๆนะครับทิศทางของท่านถือว่าโอเคเลยนะครับปัญหาต่างๆในเดือนมิถุนาลืมมันไปให้หมดนะครับไม่ต้องไปผูกใจเจ็บอาฆาตอะไรใครมากนะครับเอาตัวเองให้มีความสุขดีกว่าถ้าฟังแล้วคิดว่าเป็นไกด์ไลน์ในชีวิตได้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกำลังใจให้จารย์ด้วยนะครับคลิปนี้จารย์ลาคุณสิงห์ไปก่อนแล้วครับบ๊ายบาย